สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ อันมือหนึงนี่ถ่ายคลิปบัดมือ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่บัดมือ จมอีกแล้ว ลองทางคันแรก แรงแรง แล้วคอยสิเขาทางได้บัดนี้ <laughs> ปวดหัวเลย คนมาทางพุ่นเบิ่งสิไปทางใดเอ้า เราคิดว่าทางใดเขาได้พุ่นสิถอยๆไปพุ่น ไปทางใดก็ยากเด้ เอกยก เออเสียบหู แค่ทางเขามากะมุดจนว่า บ่ทางตัน มันเป็นห้องน้ำทางพุ่น
ต้องออกพร้อมกัน ไม่ได้เขามานี่สวนกันอีกงานเขาแล้ว
อันมุดกะมุดเด้อมุกเกาะสายไฟอยู่ เออ เกาะอันมุกสิไปทางใดบัดนี้เพิ่นว่าให้เขาทางพุ่นทางพุ่นหรือทางพี่แข็งกว่า ไปทางใดกัน อะ
เดินหน้าไปพูนเลยพูนของน้ำไปเลยพูนพอเดี๋ยวมันมีรถพิกอัพข้างรถเก๋งข้างกลาง
เขาสิเขาทางใดวะ แฮนแฮนเอา ทำการแสดงเบิดมือ
สิบสอง อยู่นี่สิบอยู่พุ่นสอง
หาโมงแล้วล่ะวุ้ยกองกองเลย
หรือมาคุมา จากรถเจ็บเลย เบิ่งสภาพรถอ้อ ถอย ใส่อีกใส่อีกหลุมหลุม ขวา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  ว้าโอ้ย รับรองว่าจมครับ จม
มัดมือจับมัดมือ
โอ้โห
เอาอะไรมาดิ
เอาลงเอาลง น้ำมันไม่ได้เหมือนยำแลนดอกเหมือนน้ำมันมันเป็นจังสี่แหละ
ไปรถไถ
พี่โจ๊กถือหน่อยพยายามไม้ใส่ตูด มันจะขึ้นอยู่นี่แหละนี่
อันลูกมนไปตกมองเองตกเลย ดูดิ ไปตกมองเท่ากันเลยได้ลากด้วยเนาะ ลบบ่ข้าม ขั้นใดลบบ่ข้ามตก ตกนั่นคือกัน
เขาว่าให้ตอนเดียวลงมันนั่นน่ะ หัวแคบลงบ่ได้ดอก เอาลงไหมเอาลงไหมใส่ใหม่ก่อน
มันบ่ไปมันหมุนแต่มันบ่ไป ยอมแล้ว บ่เข้าใจภาษามือเนาะ
เอาลงเอาลงเอาลง อย่าเบรกแม่มันไหลลงขึ้น <laughs>
สามเด้อเบรกไว้เบรก เบรกสามเด้อเบรกเด้อ ยก ลงก่อนลงก่อน
ไปเลยไปเลยเดินหน้าเลย
สามสี่ห้าหกลง
ไม่ดันวะ
ไปมาแล้ว
เออเออเออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปสามเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยแรกนี่เรียบร้อย ครับ
แจ๋ว อย่าเจ้าโย
เอ๊ะ
ถอยถอยถอย เกียร์หาเลย เออน่ะคู่กันถึงแล้ว เนาะ งองอ
ไปไฟเต็มหัวรถเลย พาได้บ่เนี่ย อะเทปูทางบ่
เอาไปไหนพี่ไหน
เขาบ่ได้ก็ออกมันมีคนมาอีกบ่นี่สิออกได้บ่นี่ เสียปอน ออโร จม ที่เดียวกับมุกเลย เสิร์ฟถึงที่แต่ออกไม่ได้แต่ดีที่รถไถมาถึงนะ ตอนรถไถยังไม่มานี่โอ้โห ดีดกันยับ โอ้โคตรแรงอะ แรงเกิน ยอมแล้ว แรงแรง เดี๋ยวอันนี้รอพี่เพถอยมาก่อนนะคะจะออกไปทีเดียวพร้อมกันทุกคัน ไม่งั้น ถ้ามีรถเข้ามาก็คือมันจะมันสวนกันไม่ได้มาตามคลองนะคะแคบ ไม่มีที่หลบด้วย สุดยอดเลย ของมุกโอ้โห เปื้อน ลื่น กี่โมงละ ข้าม พ่อเราไป ไปหาล้างรถดีกว่า จะไปล้างรถ อยู่นี่ค่ะจะเขียว ฮะ ว้า เบิ่งที่มันเข้าบ่ได้เนาะที่มาจังได เอ๊ะอันแคบก็แคบทางเขา เอาบ่ดันโยกเอาบ่ สุดยอดเลย สุดยอดเลยเจ๊ แรงแรง เออเบิ่งสายไฟน้ำ โอ้สภาพ โอ้ดินกระเด็นเลย เออเดี๋ยว หาเรื่อง แรง โคตรแรง เอาหนู เบิ่งสายไฟน้ำเด้อค่ะออกไง สายมุดหอดข้างเดียวสายไปหลังรถเลยเด้อ อุตส่าห์ว่าสิบ่ล้าง ล้างคือเก่า ยอมแล้วโอ้ย น้ำมันบกวาบเลย สายมุด โอ้ no โอ้ no ถือบ่ว่าของเขา สายไฟ โอ้ no ถือดอกอื้อ ไปโหลดละ สายไฟ โอ้มุดบักคัก ไฟเต็มหัวเลยเต็มหัวรถเลยบานนี้ กิ่งมัน ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนนะคะไปหาล้างรถก่อนเลิกงานละเจอกันที่คลิปหน้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ